กว่าจะมาถึงตรงเนี้ยพระอาจารย์เริ่มบวชแล้วก็มาอยู่ถึงวัดนี้ได้ยังไงครับ บางคนอาจจะเคยเห็นพระขับรถพระต้องทำหลาย ๆ อย่างเอง มีเรื่องของพระวินัยหรืออะไรที่คนไทยไม่เข้าใจ
คือเมืองไทยก็ไม่ยอมรับ
อย่างการบิณฑบาต
ว่าการบิณฑบาตที่อเมริกานี่ก็คือโยมจัดให้บิณฑบาตวันเสาร์นะคุ้มได้ตลอดเจ็ดวัน
คนที่นี่เขาจัดงานศพยังไงในฐานะ Buddhism
เขาต้อง follow ตามกฎหมายที่นี่ฮะ
การบวชพระนี่ทำให้เรากลายเป็น citizen อเมริกาได้
อ่า
Sync take one square root nine contact สาม
โอ้โหสูตรอย่างยากเลย
กล้องสี่แล้วแสงอีกหนึ่งโอเค สวัสดีครับชอบเปื่อย ถ้าใครดูถึงคลิปนี้แล้วก็คือเป็น part สุดท้ายแล้ว ก็คือ part สองใช่ไหม part แรกก็คือเราไป ลองอ่าไปเป็นเด็กวัดใน
เด็กวัดนอนวัด
อืม
อเมริกา แล้วก็พาให้ หลวงพี่นะครับ พาทัวร์รอบวัดเลยอะไรเงี้ยถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดู part แรกได้ ส่วนอันนี้ก็คือ part สุดท้ายที่กับคำถาม
ที่มา
ที่มาที่ว่าหลวงพี่มาเป็นพระในอเมริกาได้ยังไง แล้วก็มาทำวัดนี้ได้ยังไง
มาสร้างวัดนี้
มาสร้างวัดนี้และเป็นพระที่อเมริกาแตกต่างกับไทยยังไงด้วย
ก่อนอื่น
สาธุสาธุเอวังโหตุเอวังโหตุ เอวังโหตุ อายุวันโนสุขังพลัง
ขอบคุณครับ
พระอาจารย์กว่าจะมาถึงตรงเนี้ย พระอาจารย์เริ่มเริ่มบวชแล้วก็มาอยู่ถึงวัดนี้ได้ยังไงครับครับ
ก็เริ่มต้นจากความเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะเป็นมหาวิทยาลัยของสงฆ์ซึ่งได้มีโอกาสไปเรียนอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกวัดมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นนิสิตอยู่ที่นั่นสี่ปีปีที่ห้าก็ได้สอบคัดเลือกกันมาด้วยตอนนั้นก็เป็นนิสิตปฏิบัติงานฝึกงานห้ารูปให้มาศึกษาดูงานในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่เป็นเวลาหกเดือนนะปีนั้นน่าจะอยู่ที่ปีสองพันหนึ่ง
ผมขอย้อนกลับไปหน่อยว่าแล้วทำไมถึงมาบวชเป็นพระหรือบวชตั้งแต่ตอนไหนเพราะอะไร
จริงๆบวชตั้งแต่เป็นสามเณรก็ อยู่ได้ สองสาม ปีเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็พออายุยี่สิบปีก็แม่ บ้านนู้นก็บวชแล้วบ้านนี้ก็บวชแล้วเพื่อนๆบวชนะเครื่องไฟดังบ้านนู้นบ้านนี้แล้วเรา
อ๋อ
ขออยากเดียวขอให้ได้บวชไปอยู่กับเพื่อนมีเพื่อน
อ๋อ
ตอนนั้น
อืม เริ่มจากจุดคือเพื่อน
เรื่องจุดๆนี้ว่าเพื่อนบวชไปแล้ว
เพื่อนบวชก็เลย
เพื่อน
จน
บวชตาม
บวชบวช
กระทั่ง
เพื่อน
ตาม
ซะหน่อย
บวชตามบอกกับแม่นะไม่มีอะไรข้าวหม้อแกงหม้อแล้วก็ไปเถอะเนี่ยก็อยู่กับพระอุปัชฌาย์ได้สักพรรษาหนึ่งพรรษาสองนี่กะว่าจะลาสิกขาแล้วนะ
อ่า
ทีนี้ไปสอบนักธรรมสอบได้แล้วภูมิใจมีการเชิดชูเกียรตินะว่าโอ้พระสมัยสอบนักธรรมชั้นตรีพระองค์นั้นสอบนักธรรมชั้นโทพระอันองค์นั้นสอบนักธรรมชั้นเอกไงนะ
อ๋อ
นี่ฉันจะเอาอย่างน้อยนักธรรมชั้นโทเพราะว่าปู่เขาจบนักธรรมโทแล้วเป็นตำรวจเกษียณจากตำรวจก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย <laughs> ก็จากอย่างน้อยเราเป็นนักธรรมโทจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านได้
อ๋อ
อ๋อ
คือตาม step ไปแล้วมี achievement เรา
อา
เออ
ก็เลยแบบไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อย
เออเราก็จะจะเรียนอีกปีหนึ่งให้ได้นักธรรมโทแต่ในขณะที่อยู่ที่วัดบ้านเกิดนะ
ๆ อา
มีโยมคุณยายสมทวินสิทธิเวชเขามาสำรวจในเรื่องของอยากจะเป็นเจ้าภาพสร้างพระประธานก็มาถามว่าพระประธานมีหรือยังมีโบสถ์หรือยังเราก็ยังไม่มีใช่ไหมแล้วจากตรงนั้นแหละก็
ไม่ได้สึก
ไม่ได้สึกเลยเพราะมันมีงานเข้ามาเกี่ยวกับดูแลพอครบห้าพรรษาทางคณะอำเภอคณะจังหวัดเขาก็พิจารณาแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดเลยจริงๆเป็นรักษาการเจ้าวาดตั้งแต่พรรษาที่สอง
โอ้
<coughs> พากันสร้างวัดสร้างโบสถ์บูรณปฏิสังขรณ์
อ๋อ
ห้าพรรษา เต็มเปี้ยได้รับใบตาตั้งเป็นเจ้าวาด
เจ้าอาวาสเลย
นะ
ทีนี้พอเรารู้ว่าเอ่อที่มาของอาจารย์เป็นมายังไงแล้ว
อือฮึ
คนไทยก็อาจจะเห็นภาพแล้วโอเคที่ไทยวัดพระไทยก็จะเป็นอย่างนี้ทีนี้พระที่อเมริกาเนี่ย
ครับ ครับ
หน้าที่หรือว่าอ่ะบางคนอาจจะเคยเห็นพระขับรถพระต้องทำหลายๆอย่างเองมีเรื่องของพระวินัยหรืออะไรที่คนไทยไม่เข้าใจ
ก็มัน ข้อเท็จจริงกับสิ่งที่ เขียนไว้เป็นหลักการนะเป็นระเบียบในการปฏิบัติเป็นธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตและทรงห้ามอย่างเงี้ยนะคือไม่มีปรากฏว่าห้ามไม่ให้ภิกษุขับรถเป็นพระธรรมวินัยนะแต่ว่าเป็นระเบียบนี้ก็คือเป็นคำที่ขอร้องกันบอกว่าเออถ้าสามารถที่จะปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปคือเมืองไทยก็คือไม่ยอมรับ แต่ที่นี่มันมี ลู่นี้อยู่แล้วมันมีคนที่พระในอดีตเขา ต้องทำช่วยเหลือตนเองอย่างนี้ขับรถขับลาอย่างอยู่แล้วนะ
อือฮึ
ตอนแรกก็แย้งๆนะแม้กระทั่งเวลาไป ซื้อของในสโตร์นะ
อืม
อือฮึ
เราไม่เคยจับ
อืม
อ่า
สัมผัสจากมือต่อมือจากสตรีเพศนะ
อืม
ครับ
มาใหม่ๆนะพระพระธรรมทูตรุ่นพี่นะเขาก็จับอะไรก
จับเลย
็
จบเลย
มาทักท้วงกับว่า
เรางง
ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะไปตัด
อ๋อ ไปทักเขาไปทักรุ่น
อืม
เอา
พี่
อธิบายยังไงล่ะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
อ่า
คือจับมาแล้วก็จบไปก็ไป
อืม
อ๋อ
เลย
อ
จับก็จบไป
อ่าเอาวะเรามันอยู่ที่สัมผัสยินดีเนี่ยเราก็คือว่าไม่ได้มีความกำหนัดยินดีอะไรต่างๆมันก็แล้วไปเลยนะ
่า อืม
อ๋อก็
ไม่ใช่เอาผ้าไปทอดเอาอะไรต่างๆนี่โอ้โหมันวุ่นวายมาก
ต้องแบบอธิบายวุ่นวาย
เพราะนั้นก็คือว่าชีวิตในอเมริกาของพระนี่บางครั้งบางทีการศึกษาวัฒนธรรมตามประเทศต่างๆรูปแบบต่างๆความ
ครับ
อันนี้มันก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ วางตัวได้เหมาะสม
อย่างการบิณฑบาตครับ
บิณฑบาตนี่จริงๆถ้าเมืองไทยเราเห็นภาพพระออกอุ้มบาตรเดินบิณฑบาตตามมัคคาหมู่บ้านตามตลาดเนี่ยนะ
เดินใช่ใช่ครับตามหมู่ บ้าน ใช่ครับ
มันเป็นปกติอย่างนั้นการบิณฑบาตคือการก้าวย่างไปโปรดญาติโยมจริงๆเขาใช้คำว่าโปรดสัตว์นะจริงๆ
ใช่ อืม
แต่ว่าการบิณฑบาตที่อเมริกานี่ก็คือ โยมจัดให้นะบางที สมัยก่อนเขาก็ตั้งโต๊ะให้แล้วก็ให้พระเดินรับบิณฑบาตโยมก็ stable แบบว่ายื่นใส่บาตรใส่บาตรอย่างนะ
ถ้าใครยังไม่ดูว่าพระบิณฑบาตในอเมริกายังไงไปดูคลิปนี้
เวลาโยมเขาถวายอาหารก็คืออาหารบิณฑบาต
ครับ
อืม
ไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องอุ้มบาตรเดินไปไปบิณฑบาตรับบาตรอย่างนั้นก็คือไปรับปิ่นโตก็คือเป็นการบิณฑบาตเช่นเดียวกัน
ต้องเดิน อุ้มบาตร แล้ว ครับผม สมมุติ เจ็ด วัน อย่างเงี้ย พระไปบิณฑบาตทุกวันเลยไหมครับ ที่ ที่ ที่ไทยทาวน์อะ ที่ฮอลลีวูด
ก็ มันมีเว้นอยู่สองปีที่เป็นโควิดนะ
อ๋อ ก็ไม่ได้
นะ แต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่นั้นก็คิดกันมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสาม
ก็คือ ก็จะไปตอนกี่โมงอะครับ ไปถึงที่นู่น?
อ่าไปถึงเขาเริ่มต้นแรกทีเดียวเขาเริ่มต้นที่เก้าโมงครึ่งนะ
เก้าโมงครึ่ง
ทีนี้วัดที่อยู่ไกลๆอ่ะมันไปกลับไปฉันไม่ทัน
ครับผม
อืม
เขาก็เลยขยับมาเป็นเก้าโมงก็เก้าโมงมาตลอด
อ๋อ เก้าโมง
ทุกวันเสาร์
เลย
แล้วถ้าไม่มีวันเสาร์จะยังไงต่ออะครับ?
คือต้องบอกตรงๆว่าบิณฑบาตวันเสาร์นะคุ้มได้ตลอดเจ็ดวัน
โอ้ คือกับข้าวพอเลยเหรอครับ
อ๋อทีเดียว
ใช่เราก็ต้องเอามาเก็บไว้ในตู้เย็นเขาเรียกว่าแม่ตู้
เจ็ด วัน อ๋อ
แม่
นะ
แม่ตู้
ตู้
แม่ตู้
แม่ตู้
แล้วก็คุณลุงลุงไมโครเวฟ
เอ
อ๋ออยู่ด้วย
อ อยู่
นั่นแหละ
กันเลย
ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ทะเลาะกันนะบางที
บางบางที
มีปากเสียง
มาแรกๆเนี่ยญาติโยมไปไม่ถึงวัดนะเราก็ต้องช่วย ตนเองในการที่บางทีหุงข้าวไว้
ครับผม โอคา
แล้วก็เอากับข้าวมาอุ่นอะไรต่างๆมันก็เป็นอย่างนี้
อา
ผมเคยได้ยินว่าการบวชพระที่เนี่ยสมมติว่าเราเป็นแค่คนธรรมดาแล้วเราบวชพระที่เนี่ยการบวชพระนี่ทำให้เรากลายเป็น
อือฮึ
citizen อเมริกาได้ไหม
อ่า
ก็คือต้องคีปวีซ่าจะต้องไม่อยู่ผิดกฎหมาย
อืม
ครับผม
แล้วก็ถ้าต่อวีซ่านี่จะต้องมีเหตุผลอันควรและมีผู้รับรองมีวัดรับรอง
ครับ
มันก็สามารถที่จะให้วีซ่า เริ่มต้นตั้งแต่วีซ่า Religion Worker หมายถึงทำงานพระศาสนาเป็น อาร์ วัน
อ่า
อาร์ วัน ได้สองปีก็มีสิทธิ์ในการขอ
ครับ
Green Card แล้ว
อ๋อ
อะฮะ
ก็เป็น Resident Permanent ที่นี่แล้วก็ทำงานในองค์กรนี้
ครับผม
จริงๆได้จากองค์กรไหนต้องรับใช้หรือทำงานในองค์กรนั้นนะบางคนก็เข้าใจผิดว่าฉันไปแล้วบางทีก็ถูกยกเลิกไปเสียเสีย
อ๋อ
อ๋อขนาดได้แล้วก็โดนยกเลิกได้
โดนยกเลิกได้เพราะว่ามันเกิดจากองค์กรแล้วเป็นผู้ที่ทำงานในองค์กรเหมือนกับว่าคุณทำงานบริษัทเนี่ยคุณได้กรอกข้อมูลในบริษัทนี้คุณต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในบริษัทนี้แล้วคุณก็ละทิ้งหน้าที่บริษัทนี้แล้วคุณก็ไปทำบริษัทอื่นนะ
อ๋อ โอเค
อันเนี้ยเขาถือว่ายกเลิกได้เลยนะ
อ๋อมีการเสีย tax ไหมครับ
อ่าแท็กนี่พระเว้นนะ
อ๋อพระ
พระเว้นไว้อ๋อ
อ่า
โอเคครับ
เว้นเว้นเว้นนักบวชนะแล้วก็แต่ว่าใครจะทำก็ได้ไม่เป็นปัญหาอะไร
อ๋อ อ๋อ โอเค
นะแล้วก็ที่เป็น Citizen ก็คืออยู่อ่าอยู่ถือวีซ่า Green Card ของเอ่อ Buddhist Meditation มาห้าปีก็ขอได้
ครับ อีก ห้าปี แล้วก็
ตามสิทธิ์ก็คือห้าปี
ครับผม
ขอได้แต่ทีนี้อาจารย์ขอตอนนั้นด้วยการที่ว่าภาษาไม่เข้มแข็งนะก็ เอาใจใส่อยู่ไม่ได้ไปเรียนนะก็อ่านจากหนังสือ
อ่านเอง
อา
แล้วก็ดูจากแล้วก็มีแอปพลิเคชันอะไรในนั้นก็ตอบไป ไปสอบทีเดียวก็ผ่านเลย ก็เป็น Citizen ตั้งแต่ปีสองพัน
อืม
น่าจะ สิบสี่หรือจำไม่ได้แล้ว
อืม ๆ
เพราะว่าที่นี่ก็เป็นลูปของชุมชนทั้งหมดคนก็จะมาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นตายทีนี้ตายเนี่ยคนที่นี่เขา
อืม
เขาจัดงานศพยังไงในฐานะ Buddhism
อืมผมไม่เห็นเมนเลย
คนพุทธ
คือเขาต้อง follow ตามกฎหมายที่นี่ อย่างสมมติว่าคนตายในบ้านบ้านไหนก็แล้วแต่ตายเกิดมีคนตายไปอันดับแรกเขาจะต้องแจ้งตำรวจแจ้งนายวันวันไว้ก่อนแล้วนะ
อืม
แล้วทีนี้พอเขามาบันทึกข้อความเป็น police report อะไรต่างๆแล้วก็มีเรื่องของการที่ว่าติดต่อสุสานธุระทั้งหมดก็อาจจะอยู่ที่สุสานก็เป็นคนทำเอกสารให้แล้วเขาก็จะนิมนต์พระมาไปทำพิธีทางศาสนาบางทีก่อนที่เขาจะเอาไปศพเก็บก็ศพอยู่ที่บ้านก็ให้ไปสวดบังสุกุลตรงที่บ้านนั่นเลยนะแล้วก็พอศพไปแล้ว ศพออกมาไม่ได้ละถ้าออกมานี่ต้องมี กฎหมาย กำกับแล้วอาจจะออกมาได้ไม่เกินสามชั่วโมงสองชั่วโมงก็ว่าไปเพราะฉะนั้นศาสนาที่มีส่วนเกี่ยวข้องการตายก็น่าจะเป็นขั้นตอนที่ผ่านการกฎหมาย
อืม
ไปแล้ว
แล้วเขาเผา
การที่เผานี่อยู่ที่กำหนดการของสุสานเขาก็จะนิมนต์พระไปเสร็จแล้วเราก็ จะมีพิธีทางพระศาสนาตั้งแต่การประทานจุดธูปเทียนการสมาทานศีลแล้วก็การสวดมาติกาบังสุกุลวางดอกไม้จันทร์รดน้ำศพแล้วก็ให้ศีลให้พรเสร็จแล้วก็เอาศพเข้าในเตาเผา
แล้วพอเผาเสร็จแล้วตายแล้วไปไหน
<coughs> นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องตลกถ้าบอกว่าตายแล้วไปไหนก็คือตายตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นอาตมาตายใครตายตายตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ของผู้มีชีวิตอยู่ที่จะดูแลศพนั้นถ้าตายแล้วไปไหนก็ต้องตอบอย่างนี้ถ้าตายแล้ววิญญาณไปไหนอีกเรื่องยาวเลยอีกเป็นแท็กใหม่เล
ยาวเลยพี่
<laughs> ได้ได้
ย
ได้อีกอี
ได้ episode เลย
พีหนึ่ง
เออ
<laughs>
แล้วก็ถ้าพูดถึงในคติของทางพุทธศาสนาก็คือสุคติเป็นที่หวังทุคติเป็นที่หวังคือใจของเราเนี่ยผ่องใสงดงามปราศจากมลทินตายไปแล้ว คติที่หวังย่อมไปสู่สุคติ แต่ถ้าคนที่มีบาปมีอกุศล มาก็จะไปทุคตินะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวสรุปนะ
งั้นจบประมาณนี้
ก็นี่ก็เป็นชีวิตคร่าวๆของหลวงพี่ที่เราได้ถามว่าอ่ะมาอเมริกาได้ไงความแตกต่างจนมาถึงตรงนี้ อยากขอบคุณแล้วก็อาจจะขอโทษหลวงพี่ด้วยถ้าพวกเราแบบ
ล่วงเกินเผลอ
ล่วงเกินอะไรไป
อ๋อ
ทำอะไรที่แบบอาจจะหลงเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่ามีเจตนาเออใช่ก็ขอโทษ
อ๋อขอบคุณมาก
ได้
กันด้วยแล้ว
นะก็ขอฝากฝากฝากวัดไว้ด้วยว่าใครจะไปใครมาก็มาที่วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีแลงแคสเตอร์นะฤดูนี้อาจจะ
ได้ครับฝากงานฝากอะไรได้เลย ครับผม เดี๋ยวทิ้งไอเดียให้
อ่า
ได้ให้
เอาทิ้ง address ไว้ให้หน่อย
ใช่ฝากผลงานได้เลยเต็มที่ขอบคุณอีกทีแล้วกันครับที่มา
ครับ
ครับ
ให้พวกเรามาซนแล้วก็มานอน ก็รู้ว่าซนอยู่เหมือนกัน
<laughs>
สนอยู่
แล้วก็ขอความกรุณา
ได้อะไรเยอะอยู่
ที่เราพูดทำหรือทำอะไรที่มันไม่สมควรเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้พระอาจารย์ให้อภัยพวกเราด้วยแล้วก็
อ่า เออไม่ถือโกรธไม่ถือโทษไม่ไม่
นะครับ
ไม่มีอคติในใจก็คือการอภัยก็กล่าวได้แต่ว่ามันไม่มีโทษก็ไม่รู้จะยกโทษยังไงใช่ไหมถ้ามันมีโทษแล้วก็จะยกให้แต่นี่ทุกคนก็มาด้วยความเป็นกุศลนะตั้งใจมาเป็นเด็กวัดตั้งใจมานอนวัดตั้งใจมาช่วยพระ รดน้ำต้นไม้อะไรนี่ก็คือถือว่าเป็นจิตอันเป็นกุศลละการเผยแผ่ ศาสนธรรมการบอกกิจกรรมวัดวานี่ก็ถือว่าเป็นเจตนาดีที่ ได้ทำให้ผู้คนได้รู้จักว่าชีวิต วัดชีวิตพระในอเมริกาเนี่ยเราจะต้องช่วยกันอย่างไร ขอบคุณครับ อืมสาธุสา
พระอาจารย์รีวิวสักหนึ่งคำ
สัพพโรคาวินิมูโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวรมณิคันโต
พูดได้ เต็มปากเต็มคำเลยว่าเพื่อนผมทำด้วยใจครับ
อ่าฮะ
ด้วยเจตนาที่ดีมากเลยครับ
โอ้ อ่าสาธุสาธุ
ขอ ถวายครับ แล้วก็
อาหารที่ง่ายๆเมนูแบบสะดวกสะดวกสบายสบายนะ
ใช่ ใช่ อร่อย
ทอดไข่เจียวไข่อะไร
ลองให้พระท่านฉันสักหน่อย
ได้
แต่ชิมแล้วครับอร่อย
อร่อยนะ
กินก่อนพระที่ฉันก่อนว่ายังไงก็ต้องเล่นแหละมันก็ตลกแล้วแล้วเดี๋ยวชอบเปื่อยก็มาดราม่าทีหลังไอ้พวกนี้เล่นไม่รู้เรื่อง